ก็ต้องขอกราบทุกท่านด้วยครับผมวันนี้ผมอีคิวอีกครั้งหนึ่งวันนี้อยู่คุณธีรวัฒน์ดารดานะครับผมซึ่งวันนี้จะ reaction ของเขากันในตอนที่ 57 นะครับผมพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย เดี๋ยวแอดโทรมา จำดูจากครั้งที่แล้วไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้ดูนานแล้ว ครั้งที่แล้วมันจะเป็นไตไททันนะครับ แล้วนี่ไง ไตไททันมาจริงๆเลยยิงใส่อีกที จะอ้าปากเหรอบีบหัวก่อน เยี่ยมสวัสดีเพื่อน มาเรามาจับมือกันหน่อย เพลงก็มันจริงๆนะครับเนี่ย อ๋อ เมสกิบิดี้มารับเหรอเนี่ย มาคุยแล้วก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ secret episode นะครับผมแหมเราไปดูกันเลยมีตัวผมด้วยนะเนี่ย นี่ไงตัวผม เอ้ มันพูดเลยไม่รู้อ่ะผมอ่านอังกฤษไม่ออก yes ใช่ ฉันมี ไม่ ฉันต้องการ ความสูงหรือเปล่า วิ่งวิ่งวิ่งไปเลยวิ่งไปวิ่งไปเลย อ๋อมาแล้ว ได้อยู่ไหนใช่เปล่า กดปุ่ม จบการเล่นเกมนี้เถอะน่าจะใช่นะ โห โชว์การควงดาบแล้ว คุณเอาตัวผมมาฆ่ากันอย่างนี้เหรอ คุณธีรวัฒน์ดารดาคุณไม่น่าจะทำอย่างนี้นะ มันต้องอย่างนี้เลยดี แค่เทล เยี่ยมไปเลยแค่เทล ชุบแบบ360องศาไม่ เป็นไร ไม่ ฉันอยู่เพื่อมีชีวิตรอด ไม่แค่เทลโดนแทงตรงตาเลย โอ้ <laughs> ใครช่วยวะเนี่ย มาอุ้ย สกิบิดี้ บีบไปเลย นี่งับหัวไปอีกหนึ่งที โอ้โหมากันเต็มเลย มันก็เหมือนพวกมดอะครับแล้ว <laughs> อะไรอะคือมันพัฒนาให้ดีขึ้นหรือแย่ลงเนี่ย TBD เนี่ย ในจักรวาลคนของคุณธีรวัฒน์ดารดาเนี่ยมันดูแบบพัฒนาแย่ลงนะ แต่มันก็มีจอทีวีนะ เฮ้ย เอ้ย เออ ระเบิดจอทีวีแตกไป อ้าวคราวนี้ไม่รอดแล้วนี่ ไม่รอดแล้วบีบหัวแตก มีเลเซอร์อีกเหรอ เอ้ย เอ้ย ปล่อยลำแสงไป ไม่ใช่ ใช่ลำแสงน่าจะเป็นเสียง โอเค ทิ้งเลย ไป บินต่อไกล ต่อไป เพลงมันมาก โอเค 59 ต่อ เดี๋ยวผมทำเพิ่มให้อีกนิดนึงแล้วกันนะ โอ้ย ได้ อัปเกรดเหรอ สวัสดี นี่คือสถานการณ์ของสกิบิดี้ โอ้ แกมาจากไหน ยิงไปเลย ก็พ่นไฟไปเอง แกไม่รอดแน่ อ๋อ มันยังไม่ตายอีกนะ คนละตัว อ๋อ เนี่ย โอ้ ปล่อยแสง ปล่อยเสียงออกมา ทำลายแกนกลางอีก โอ้โห ยับครับ รอบนี้ยับ อันนี้คาเมราแมนยับครับ ตอนนี้ยับ ยับหมดแล้วตอนนี้ โอ้โห ปลาเทนต้องมาแล้วตอนนี้ เอ้ย ไม่มาเหรอ เออ มันต้องมาแล้ว โอ้โห ยานมันได้แบบ ก็คือการกลับมาเป็นตัวเดิมแล้วตอนนี้ ไม่มีการอัปเดต ไม่มีการอัปเกรดอะไรใดๆแล้ว เออ มันต้องอย่างนี้หน่อยดิ มันได้ไม่ใช่แบบปิด อย่างนั้นน่ะ เออ บินกลับต่อ ท้ายแล้ว โอ้โห กำลังชิวๆกันอยู่เลยเนี่ย ดูนู่นสิ เออ ไอ้ไททันนายทำอะไรเนี่ย มันไม่ใช่พวกเดียวกันหรอ คนละตัวกัน ไม่น่าใช่คนละตัวนะ อ๋อ ทำไมผมรู้สึกว่ากล้องมันรู้สึกแปลกๆ โดนควบคุมแน่ๆตอนนี้ แต่ EP ที่แล้วมันยังไอ้นี่อยู่เลยนะ โอ้ เอาคิริโตะไป เพราะฉันคือไททันนินจาคิริโตะ มาเลย ฉันมี ไอ้ตี้เข้าไประเบิด ยิงเพลิงพิษไป แกร้องไปเลยสิ ร้องเลย โอ้ ดิวไททันมาแน่นอน แต่ไม่รู้ โอ้ อัปเกรดด้วย เออ กรีดใส่หน้ามัน ต่างคนต่างกรีดเลยไหมล่ะ ต่างคนต่างกรีด โอเค เราจบกันเพียงเท่านี้แล้วครับ ใครอยากไปดูต่อก็ไปดูได้ที่ช่องคนธีรวัฒน์ดารดานะครับ ผมแล้วสวัสดี ขอกูดบายแล้วผมเจอกันในคลิปหน้านะครับ